เชื่อไหมว่า ผมต้องบอกก่อนนะว่าเชื่อไหมว่า เราไม่เคยคิดว่า บ้านบารมีเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ อันนี้ผมต้องพูดแนะนำก่อนว่าต้องขอบคุณนุ่นด้วย ต้องขอบคุณนุ่นเนชนกที่ทำให้บ้านบารมีเนี่ย มาถึงวันนี้ ขอบคุณที่เป็นแสงสว่างส่องทางให้กับบ้านบารมีเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ต้องขอบคุณนุ่น เป็นอย่างแรกเลย ปีที่แล้วก็ไม่คิดว่าโรงแรมจะเต็ม และปีนี้ก็เต็มอีกแล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่ มันน่าดีใจมากทุกคน เหมือนเราได้ช่วยอำเภอบ้านโป่งให้ได้แบบว่าเศรษฐกิจดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ ว้าวว้าวแล้วก็ว้าวจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่สนับสนุนแล้วก็ support นะครับผม support ศิลปินบ้านบารมี แล้วก็ support ลิเกบ้านบารมีอย่างจริง ๆ เลยคือแบบว่าให้เราได้มีแบบ ได้มีกำลังใจกันขนาดนี้ เพราะว่า งานเอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างที่พวกเราได้ทำออกมาเนี่ย เราทำบนความตั้งใจ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ ทุกคนก็ตั้งใจมาหาเราเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ มัน touch ใจมากมัน perfect มาก นี่คือสิ่งที่ดีมาก ขอบคุณจากหัวใจเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริง ๆ เชื่อไหมว่า ผมต้องบอกก่อนนะว่าเชื่อไหมว่า เราไม่เคยคิดว่า บ้านบารมีเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ อันนี้ผมต้องพูดแนะนำก่อนว่าต้องขอบคุณนุ่นด้วย ต้องขอบคุณนุ่นเนชนกที่ทำให้บ้านบารมีเนี่ย มาถึงวันนี้ ขอบคุณที่เป็นแสงสว่างส่องทางให้กับบ้านบารมีเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ต้องขอบคุณนุ่น เป็นอย่างแรกเลย ปีที่แล้วก็ไม่คิดว่าโรงแรมจะเต็ม และปีนี้ก็เต็มอีกแล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่ มันน่าดีใจมากทุกคน เหมือนเราได้ช่วยอำเภอบ้านโป่งให้ได้แบบว่าเศรษฐกิจดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ ว้าวว้าวแล้วก็ว้าวจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่สนับสนุนแล้วก็ support นะครับผม support ศิลปินบ้านบารมี แล้วก็ support ลิเกบ้านบารมีอย่างจริง ๆ เลยคือแบบว่าให้เราได้มีแบบ ได้มีกำลังใจกันขนาดนี้ เพราะว่า งานเอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างที่พวกเราได้ทำออกมาเนี่ย เราทำบนความตั้งใจ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ ทุกคนก็ตั้งใจมาหาเราเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ มัน touch ใจมากมัน perfect มาก นี่คือสิ่งที่ดีมาก ขอบคุณจากหัวใจเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริง ๆ เชื่อไหมว่า ผมต้องบอกก่อนนะว่าเชื่อไหมว่า เราไม่เคยคิดว่า บ้านบารมีเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ อันนี้ผมต้องพูดแนะนำก่อนว่าต้องขอบคุณนุ่นด้วย ต้องขอบคุณนุ่นเนชนกที่ทำให้บ้านบารมีเนี่ย มาถึงวันนี้ ขอบคุณที่เป็นแสงสว่างส่องทางให้กับบ้านบารมีเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ต้องขอบคุณนุ่น เป็นอย่างแรกเลย ปีที่แล้วก็ไม่คิดว่าโรงแรมจะเต็ม และปีนี้ก็เต็มอีกแล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่ มันน่าดีใจมากทุกคน เหมือนเราได้ช่วยอำเภอบ้านโป่งให้ได้แบบว่าเศรษฐกิจดีอะไรอย่างเงี้ย